สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ของหมอลำไก่น้อยครับ ตอนนี้อยู่กับผมครับ ไก่น้อยคนร้อยเอ็ด สวัสดี FC ต่างประเทศ สวัสดี FC เพื่อนบ้านเฮาครับพี่น้อง ทาง สปป. สปป. พี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานที่ครับ เราจะสานต่อนะครับพี่น้อง ยังบ่ทันจบนะครับ ฮักเขาโลดเด้อครับ สิสานต่อเป็นนางเอกจะร้องต่อครับพี่น้อง ฮักเขาโลดเด้ออ้ายครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศที่เฮาสิมาถ่ายวันที่ 28 นะครับ MV บัดนี้ก็สิเป็นฉากแต่งงานครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้ามาให้กำลังใจทีมงานหมอลำไก่น้อยนะครับ ซอยดันซอยแชร์พี่น้องเอ้ยนะครับ สร้างให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ เป็นซิงเกิลให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง สานต่อจากกันครับ อยู่สระน้ำนี่นะครับ อันนี้เป็นอยู่ที่ฟาร์ม วิทูลฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังผมคือเลือกหม่องนี้ครับ มันง่ายครับพี่น้อง ง่ายต่อการถ่ายทำครับ ง่ายต่อรถลาจอดง่าย ตรงนี้ผมคิดว่าสิจัดเป็นงานแต่งครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ว่าสิเอาเป็นงานแต่งครับ เป็นงานแต่งนี่เป็นมโนภาพแบบแต่งแบบบ้านๆนะครับ แต่งคือบ้านเฮานะครับพี่น้อง แต่งเหมือนบ้านเรา ก็มีหม่องหนึ่งเดี๋ยวให้ผู้กำกับมาเลือกนะครับ ว่าสิเอาแบบใด จัดงานแต่ง สิเอานางเอกกับพระเอกเขามาแต่งงานกันนะครับวันนี้ ตรงนี้นะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าสิเป็นแบบใด ก็ฝากพี่น้องติดตามนะพี่น้องเนาะ แห่กันเข้ามาครับ แห่ไกลๆ บ่ได้แห่ไกลดอกพี่น้อง แห่ก็สิแห่จากมื้อนี้ล่ะ เอาเป็นทางบ้านเฮาเลยพี่น้องนี่ ผมว่าสิแห่ คือว่ายุค 90 นะครับ นี่แห่ครับ แห่ทางเข้ามา บรรยากาศหญ้าเขียวหญ้าหยังดีครับ อยู่ที่ <coughs> ชลบุรีพัทยาครับพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดติดตามหมอลำไก่น้อยนำครับ ผมตั้งใจว่าตรงนี้นะครับนี่ ในความรู้สึกผมนะครับ ว่ามันก็ได้อยู่นะครับ โลนชัน ได้อยู่ครับนี่ โลนชันครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นปูสาดแต่งงาน ขนาดนี้ดีอยู่นะครับ ได้อยู่ดอกผมว่า ตรงนี้นะครับ สภาพหมอลำไก่น้อย ยังไม่มีสภาพเลย <laughs> เพิ่งกลับมาจากโคราชครับ ไปงานแห่มา พี่น้องอาจจะเห็นนะครับ FC ดำปี๋เลยครับ แสงสว่างมืด ฝากพี่น้องนะครับ วันที่ 28 ครับ 28 พฤศจิกาครับ เราจะถ่าย MV ตอนจบของเพลงฮักเขาโลดเด้อครับพี่น้อง ซึ่งผมจะเอาไปประกอบเป็น ยืนหนึ่งคือเขา ยืนเมาคืออ้ายนะครับ มันสิเป็นเพลงของบอสโจ ผมจะเอามาคัฟเวอร์ แล้วสิเอา MV ตัวนี้ไปใส่นะครับ ฝากพี่น้องติดตามว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้อง FC หมอลำไก่น้อย เข้าไปติดตามนะครับ พี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใด กระท่อมนี่ก็สิเป็น เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่าผู้กำกับสิเฮ็ดจั่งใดครับ กระท่อมนี่เป็นแพครับพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศดีครับ ประมาณ 7 ถึง 8 โมงนะครับ อยู่กับผมครับ ไก่น้อยคนร้อยเอ็ด <laughs> เห็น FC หลายๆ คนนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ผู้บางคนก็เวลาครบ หลักกิโลครบ ผู้ติดตามครบ ก็ดีใจนำนะครับ ดีใจนำสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ที่ครบแล้ว รอเก็บเหรียญนะครับ ถือว่าหมอลำไก่น้อยให้กำลังใจนะครับ <coughs> จั่งผมนี่รอ ต้องใช้เวลาอีกหลายครับพี่น้อง เฮาไปรถแห่มาพี่น้องได้เห็นนะครับ โอ้ บรรยากาศบ้านเฮานี่หนาวครับพี่น้อง ผมเอาชีวิตผมไปเสี่ยงกับน้ำอะพี่น้อง โอ้โห หนาวซะเหลือเกิน ตรงนี้นะครับ หมอลำไก่น้อยสิต้องการเห็นตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ หรือว่าจะเอาตรงนี้ครับ สถานที่ เอาตรงนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ อาจจะ นี่นะครับ บรรยากาศแห่เข้ามาในงานครับ ผมก็ว่ามันจำลองขึ้นมาก็สิว่าดีว่าง่ายอยู่ครับ จำลองเข้ามาในงาน ถือว่าสุดยอดนะครับ นี่ครับ ตรงนี้สิแห่เข้ามาครับ แห่เข้ามาเลย โอ้ คือมีเสียงไก่เนาะวันนี้ รอดบ่เนาะข้อย ติดลิขสิทธิ์ซะเนาะ คงสิบ่เป็นหยังนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงอู่รถนี่นะครับ ถ้าพี่น้องฮ้อน นี่นะครับ โอ้ ไก่หลายเลย ตรงนี้ก็เหมาะครับพี่น้อง แต่ว่าตรงหั้นเหมาะกว่า หม่องนี้ก็เหมาะคือกันครับ มันมีเสียงไก่ขัน ตรงนี้ก็เหมาะครับพี่น้อง จะได้หม่องนี้นะครับ ก็สิเฮ็ดง่ายกว่า หม่องนี้ก็จะเหมาะ เดี๋ยวรอผู้กำกับมากันนะครับ รอผู้กำกับนะครับ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับพี่น้อง แดดครับ ให้เบิ่งหนองน้ำอีกจักหน่อยครับพี่น้อง ก่อนเฮาสิไปไสมาไส บรรยากาศดีดีครับพี่น้องเนี่ย พุ้นนะครับ โนนชัน โอ้ บ้านนอกเฮาครับพี่น้อง สุดยอดเลย <coughs> เดี๋ยวให้เบิ่งน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศเนาะ พี่น้องเฮาเข้ามาแล้ว ฝากกดติดตามให้หมอลำไก่น้อยนำครับ ตอนนี้เริ่มจะแดดแล้ว นี่ครับ ผมพาไปเบิ่ง พี่น้องมีห่านพร้อมนะครับ พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ ห่าน ห่านครับพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยเลี้ยง ตรงนู้นเป็นควายครับพี่น้อง ประเทศไทยอยู่ แต่ความอนุเคราะห์จากฟาร์มเสี่ยเพิ่นเก่านี่ล่ะ นั่นเป็นเจ้าไพเงินกันนั่น เขาเจ้าปล่อยนะครับ ครับ <coughs> ตอนนี้อยู่ประมาณ 30 กว่าตัวครับพี่น้อง บรรยากาศผมอยู่ตรงน้ำครับ ตรงที่ถ่าย MV เนี่ยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ ฉากนี้บ่น่าจะมีเจ้าไพเงินครับ เพราะว่าเป็นฉากอันนี้แล้ว เป็นฉากอัน ตอนนี้เป็นฉากตอนจบของฮักเขาโลดเด้อนะครับ พี่น้อง ก็ฝากพี่น้อง FC ของเราติดตามนะครับ เข้ามาให้กำลังใจ ทีมงานน้อยๆครับ ทีมงานหมอลำไก่น้อยครับ ทีมงานไก่เจริญซาวด์ครับพี่น้อง ส่วนนางเอกเปรี้ยวก็สิได้รับฉากเข้ามาแต่งงานครับ โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ โอ้ย ครับพี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศของไฮ่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง เบิ่งนำผมนี่ครับ สุดยอดเลย นี่ครับ บรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าผมอยู่กับบรรยากาศกลิ่นอายสาบควาย บรรยากาศบ้านๆของเฮาครับพี่น้อง บ่มีหยังครับ คลิปของหมอลำไก่น้อยเป็นคลิปแบบสบายๆครับพี่น้อง คลิปบ้านเฮานะครับ มันยืนเบิ่งผมปกติครับ เอาผมไล่โตให้เบิ่งแน่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไล่บ่ครบดอก 30 กว่าพุ้นล่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากกดติดตามหมอลำไก่น้อยนำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ